โอ้ผุดพอดีเลยพี่น้อง ว้าวชานี่มีรุ่นเลยเลยครับ พุดขึ้นกลางจอมพอดีเลยพี่น้องโอ้โหมียึกๆครับโอ้นั่นครับ สลิด โอ้โอ้ โอ้สามเต็มพี่น้องชานี่ขายกิโลจักบาทปลารดเนี่ย
สองร้อย
โอ้สองร้อยพี่น้องโอ้ วันนี้ก็ ประมาณจักตัวแล้วนี่
<laughs> จักที่พอยี่สิบตัวยัง
โอ้นั่น พี่น้อง อืมได้มาแล้วครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อมากินต้มปลาด้วยกัน ต้มปลาสดๆจากหวานมา สวัสดีครับพี่น้อง พบกับผมพานไก่ในช่องไก่คนหากินครับ ครับวันนี้ผมมาบ้านครับ พอเขียงชวนไปหว่านแหครับ แหห้าเซนครับ เอาปลาใหญ่ครับวันนี้ ครับพี่น้องถึงคลองแล้วครับ แหห้าเซนครับ ไม่เอาปลาหน่อยเลยเนาะ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ วิ่งนะครับวิ่งนะครับ นี่ ผ่านแล้วครับ โอ้หนึ่งแต้มพี่น้อง นี่เดี๋ยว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  โชว์โชว์กันนี่ครับนี่ ได้มาแล้วได้มาแล้วโอ้ตะเพียนครับพี่น้อง ตะเพียน นี่ครับใส่ฝ่ามือ ครับพี่นาทำให้แหงรู้กันอีกแล้วครับ ใส่หมวงครับใส่ข้อง นี่ นะครับเดี๋ยวไปต่อครับ พี่น้องมาพูดอีกแค่แป๊บนึง อืม เอา มีแต้มอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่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  โอ้ สองแต้ม อืมนี่ครับพี่น้อง ใส่สวยกันครับ ใส่ครับโอ้หมานครับวันนี้ ตามชมครับโอ้ ไม่ผิดหวังครับ ครับพี่น้องหวานนี้ครับ โอ้ผุดพอดีเลยพี่น้อง
ดีเลยสิ
ว้าวชานี่มีรุ่นเลยแล้วครับ พุดขึ้นกลางจอมพอดีเลยพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง ยาซาซา โอ้โอ้โอ้
นั่น
โอ้ ชานี่ผาดพี่น้องขนาดพุดนะนี่ อืม แตกสวยดีครับชานี่ ฮะ เฮ้ยมีรุ่นครับมีรุ่นครับ พอบอกมียึกยึกครับโอ้นั่นครับ สลิด โอ้โอ้ โอ้สามเต็มพี่น้องชานี่ ว้าวว้าว นี่ไหมยี่สุก
นั่นแหละ
เอ้
ตกหน่อยลูกมัน
ยสุกหน่อยพี่น้องโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  สามเต็มพี่น้อง เอ้ย ดูสลิดครับพี่น้อง ป้าสลิดใหญ่เลยนี่ ใส่ของครับใส่ของ ติดหัวติดหัว โอ้โห อุ้ยไปแล้วไปแล้ว
มีสุกหน่อย
โอ้นี่ครับ
ลูกมัน
ยี่ซุกเลยครับ โอ้ยี่ซุกเทศเลยนี่จะยี่ซุก อ๋อชานี่ได้สามเต็มเลยพี่น้อง คือกับหมัน เดี๋ยวไปต่อครับ ว้าว มีรุ่นเลยนะพี่น้อง จะเป็นปลาอะไรครับ นั่นสลิดพี่น้องขึ้นมาโอ้ตาผมเห็นแล้ว โอ้ ตัวเดียวครับสลิดครับพี่น้อง
แหมันพัด
โอ้
แห
สลิดห้าเซนพี่น้อง นี่สลิดห้าเซน สวยๆครับ เป็นไรหรอ
ขาดูสิ
<laughs> โอ้ต้องให้ทหารชมุดแล้วครับ ครับพานคนหนึ่งกันครับ ครับ ไม่ใช่ติดปลาเลยครับติดไม้ครับพี่น้อง
หมดแล้วยัง ไม่
รถกิ่งไม้ครับ
มันนึกดินแหละ มีจะกี่ตัว สั่งไม่
นั่นมาตัวหนึ่งครับพี่น้อง อีจี มันจะ เอ้า
ตายนะ โอ้รถตายมาจากไหน
โอ้ย ยังไม่ทันไรเลยตายเลยพี่น้องเลย
ตายติดหลบติดมองตัว
มากินทองปูงครับพี่น้องเลย ไปครับพี่น้อง ตามคลองไปเลย ชมบรรยากาศยามทุ่งนานะครับพี่น้องเออบ้านผม วันนี้ปีนี้อู้น้ำอุดมสมบูรณ์ครับ เขาก็เขียวดีแท้ครับ
เหลือ
ครับพี่น้องบรรยากาศ ตกเบ็ดคันเบ็ดครับโอ้นี่ครับตกปลาโลดครับ
เออ <laughs>
นี่ครับ ปลาครับปลาโลดโอ
เออ้
อย่ามาแต่เช้าเนาะ
มาแต่เช้านี่เลยลูก
โอ้
มาก็มาหาเหยื่อหาอะไรก็จะได้ เหยื่อมันหายาก
แต่ว่าได้ทุกที่ก็วันละสองโลอย่างนี้ปลาโลด
เออ
ว้า ก็พอได้นะครับ พอได้กับข้าว
อืม <laughs> พอได้กับเขา
ขายด้วยไหมเนี่ย โอ
ขายค้รึ่งโล
ขายด้วยครับพี่น้อง
ครึ่งโลเขาก็ซื้อ
อืม
ตังค์ไม่พอกันดอก
ขายกิโลจักบาทปลารดเนี่ย
สองร้อย
โอ้สองร้อยพี่น้องโอ้
<laughs>
อย่างปลาขาวปลาอะไรนี่เหรอ
ไม่เห็นได้นะลูก ได้แต่ ไม่กี่ตัว
อืมนอกนั้นเป็นปลารดเลยเนี่ย
มีแต่ปลาลด
โอ้ วันนี้ก็ ประมาณจักตัวแล้วนี่
<laughs> จักกี่พอยี่สิบตัวยัง
โอ้นั่น น้องโอ้ครึ่งกระติกพี่น้องเอ้ย
น้ำแข็งดา
อุ้ย
ดอกจะปลาหน่อยยึดยึด มันก็กินแต่เหยื่อมั้ง อืม
อืมได้มาแล้วครับพี่น้อง เป็นปลาขาวครับ
ปลาขาวดิ
นี่ ขาวครับ
ง่ายกี่ดอก
ปลารดยังไม่เห็น
<laughs>
ก็มีแต่ปลาขาวซ้ำเนี่ยเนาะติด
เออ ทำมือเลย ปลาหมอปลาขาว
นี่ครับเหยื่อพี่น้อง ใส่เดือนน้ำครับ พี่น้องนี่ครับมาเจอครับนี่ก็ยาครับ
อืม
นี่ยาท้องครับ ขออย่าดูปลาเด้อ นี่พี่น้องโอ้ปลาโลดครับ
เออ
นี่ครับเบ็ดสี่คันครับพี่น้อง นี่คันนี้ลงไปโดดเลยครับ นั่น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 
มันจะกินไอ้มันอ่ะมันโดดขาวๆงามึงไง
โอ้
ปลารถไม่เคยมาโดดตรงนี้หรอก กินกึบกึบมันก็กึบกวดตรงเมื่อกี้นี่
นี่
ยายยกไปอ่ะกันยายอยู่มั้ง
อย่ามาบ่อยแล้วเนาะ
ทุกวัน
โอ้มาทุกวันเลย
อืม
ทุกวันนี้วันนี้ได้หลายไหมวันได้หลายไหม
เอาหวานแต่ก็ขึ้นกิโลแต่ปลารถ
รถ
อืม
วันนี้ยัง ก็พอได้เนาะ
มันมีก็คือไก่ก็ตัวนึงเหมือนนี้โอเคหนักก็ตอนนี้ไปถึงบ้าน
อื ม
นับบันไดก็มันจะหนุ่ย
<laughs> มันเป็นเคล็ดนะเนาะ
มันแก่ผิด
เอออู้สองคันเลยครับ
อย่ามักไปมากกันอ่ะ
ว้าย
มันกินเหยื่อมัน กินไป
<laughs>
อืม อยากกินกินไปเดี๋ยวเขากินไหม
โอ้ดอนละมับเลยครับพี่น้องเอ้ย
ยกยกบนชัวเป็นเป็นอย่างอย่างเดียวนะ
อ้าวมาแล้วโอ้ขาวหน่อย
ถ้าเขาจะรู้มันก็รู้มัน ต้องไปจับมันอ่ะปล่อยมันเลยจะกินแค่ไหน แข็งแข็ง เออ เก่งมาก
อ้าวพี่น้องมีเต็มครับ สองตัว อืม นี่ครับ
มันโดดแง่เลย
โอนตะเพียนหลอดแหพี่น้อง สวยๆครับเอาไปต่อครับ นี่แหละ อ่าสลิดครับว้าว สลิดห้าเซนห้าเซน สลิดใหญ่ๆ บางบ่อพี่น้อง ว้าว ครับพี่น้องลุ้นกันครับฉาสุดท้ายแล้ว โอ้หนึ่งตัวพี่น้อง ปื๊ดหมานตามเคยครับหมานอีกแล้วครับนี่ สลิด จิตแหห้าเซนพี่น้อง จิตแหห้าเซนมันใหญ่แค่ไหนล่ะพี่น้อง ปั๊บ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  โอ้ฝ่ามือครับ ครับฉาสุดท้ายแล้วก็ กลับบ้านครับกลับบ้านไปต้มปลากัน เดี๋ยวค่อยไปดูผลงานที่บ้านครับ คอยกินต้มปลาด้วยกันครับ ครับพี่น้องนี่ครับผลงาน โอ้ พอต้มเลยนะพี่น้อง คือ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 เลยละ สลิดมีแต่แม่ ใหญ่ๆ อันนี้ไม่ต้องเอาอะไรมั้ง เน่า ครับพี่น้องต้มปลาเสร็จแล้วครับนี่ เดี๋ยวหาข้าวหาน้ำ กินนะครับ มีแต่ปลานิล แต่ปลาตะเพียนพี่น้องปลาสลิดปล่อยไว้ก่อน ไว้กินทีหลัง อืม อืมเสร็จแล้วครับกำลังบรรเลงครับ กำลัง กินกันครับ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินต้มปลาด้วยกัน ต้มปลาสดๆจากหวานมา เอาครับก็คลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมขอกินข้าวกันครับ